อ่ะแล้วตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจของเราขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่ะก็กด refresh กันเลยนะครับ อ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดการกดถูกใจนะครับบวกผู้ติดตามแฟนเพจใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีแฟนเพจเนี่ยเรามียอดการกดถูกใจหรือว่ายอดผู้ติดตามน้อยนะครับอะไรอยากจะเพิ่มนะครับเพื่อดันเพจเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาได้นะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับหรือว่าสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ อ่ะสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาได้นะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่ะในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook นะครับ อ่ะเราก็มาดูอ่ามาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มถูกใจเนี่ยบวกติดตามแฟนเพจนะครับก็อ่าเลื่อนมาด้านล่างตรงนี้แล้วก็เลือกมาที่เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจกันเลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็ความเร็วของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเนี่ยของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่หน้าแฟนเพจที่เราต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับ อ่าแล้วก็คัดลอกลิงก์ของแฟนเพจด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ อันในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามเท่าไหร่เนี่ยก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ อ่ะผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการนะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็น อ่าลิงก์นะครับของอ่าแฟนเพจที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คอ่าลิงก์ที่คุณผู้ชมใส่มาดูด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับอ่ายอดการกดถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาจะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับอ่าตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อ่าและเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่นะครับเลยยังไม่รู้วิธีในการเติมเงินนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับทุกธนาคารนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ อ่าเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเราสแกนกันแล้วนะครับเอาก็ขั้นต่ำที่หนึ่งบาทเลยนะครับก็เติมกันง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็มาคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วพอทำรายการโอนเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง คิว เพย์ นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็อ่ะขออภัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาคริปโตนะครับแล้วก็อังเปา Wallet นะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินนะครับอ่าด้านบนตรงนี้นะครับก่อนที่เติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าแล้วตอนนี้นะครับยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจของเราขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่ะก็กด refresh กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้ยอดการกดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่าตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกการกดถูกใจบวกอ่าแล้วก็ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกกันแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปนะครับไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ อ่ะพอยอดขึ้นกันเรียบร้อยนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่ะและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและก็ช่องทางไลน์นะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็ติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ